การเรียนประวัติศาสตร์จะไม่ได้น่าเบื่อ เรียนยากมากพากับอาจารย์ผู้ชายอาจารย์ถามว่า ถ้าเรียนที่มศวประสานมิตรเนี่ยกลับบ้านแถวศาลายานั่งรถยังไง สวัสดีค่ะ Welcome to Mind's World ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีนะคะ เข้าสู่เทศกาล Admission ของน้องๆม.6 แล้วเนาะ ก็เป็นการเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ พี่รู้เนี่ยไม่ได้จะกลับไปสอบอีกรอบนะ แต่ว่าเป็นช่วงที่มีน้องหลายๆคนนะคะ ทักมาขอคำแนะนำว่าพี่คะเอกประวัติศาสตร์มศวเนี่ยเขาเรียนยังไง มันเรียนยากไหมคะ หรือว่าต้องเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ยังไงนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยในทุกๆปีตั้งแต่มายปล่อยคลิปมา 2 ปีก่อนเนี่ยก็จะมีน้องๆทักมาถามนะคะบ่อยๆว่าพี่คะหนูขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมหนูควรเตรียมตัวอะไรยังไงมาเองอ่ะก็คิดว่าอยากจะทำคลิปแบบอย่างเงี้ยเพื่อที่ให้น้องๆที่สนใจเกี่ยวกับภาควิชาเนี่ยได้เข้ามาดูนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสสักทีแต่ว่าวันนี้ว่างแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะมาตอบคำถาม 3 ข้อที่ถูกถามบ่อยมากที่สุดเกี่ยวกับภาควิชาประวัติศาสตร์นะคะ จะมีคำถามอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะคำถามแรกที่เป็นคำถามยอดฮิตที่ถูกถามบ่อยมากที่สุดนะคะ นั่นก็คือพี่คะเอกประวัติศาสตร์มศวนี่เขาเรียนอะไรกันเหรอคะแน่นอนพูดว่าเรียนประวัติศาสตร์ใช่ไหมภาควิชาประวัติศาสตร์ก็ต้องเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ต้องลบภาพจำเดิมๆตอนเรียนแบบระดับประถมหรือว่ามัธยมออกไปก่อนนะคะ อะไรที่คิดว่าภาควิชาประวัติศาสตร์มันน่าเบื่อเพราะว่าต้องท่องจำเนี่ยจริงๆมันก็ยังต้องท่องจำอยู่อะเพราะน้องๆจะต้องเข้าใจ แต่มันไม่ใช่การท่องจำเพื่อเอาไปตอบข้อสอบหรือการต้องจำได้อย่างเดียว การจำได้อย่างเดียวไม่สามารถทำให้น้องๆเรียนได้อย่างเข้าใจนะคะ น้องๆเนี่ยจะต้องรู้จักวิเคราะห์นะคะ แล้วก็เข้าใจเพื่อที่จะศึกษา เราไม่ได้ศึกษาแค่ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แต่เราเรียนได้ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลต่อสังคม ต่อเศรษฐกิจ ต่อการเมืองอะไรยังไงบ้าง ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตอนนั้น มันพูดถึงอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญ และพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สนุกกับการเรียนประวัติศาสตร์นะ เพราะมันจะทำให้เราเข้าใจบริบทสังคมตอนนั้นถึงเป็นแบบนี้ แล้วอะไรตอนนั้นส่งผลให้เกิดเป็นตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็สนุกมากสำหรับพี่ในการเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งวิชาเกี่ยวกับภาควิชาประวัติศาสตร์ที่ต้องเรียนเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือวิชาเอกบังคับค่ะ วิชาเอกบังคับเนี่ยก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญตามภูมิภาคพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารยธรรมโลกประวัติศาสตร์ไทย ประวัติศาสตร์ยุโรป ประวัติศาสตร์ Middle East ประวัติศาสตร์ South East อะไรเงี้ย เยอะแยะมากมายไปหมดเลย วิชาเหล่านี้เนี่ย อันนี้เป็นหลักสูตรปีพี่นะคะ ถ้าน้องๆสนใจอยากจะดูจริงๆเนี่ยให้น้องๆเข้าไปดูในภาควิชาประวัติศาสตร์นะคะ เป็นเว็บไซต์ของภาควิชา เพื่อที่จะได้รู้นะคะว่าตอนที่น้องๆเข้ามาเรียนแล้วเนี่ยหลักสูตรที่น้องๆจะต้องได้เรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างที่2นะคะก็คือวิชาเอกเลือกค่ะ วิชาเอกเลือกเนี่ยก็จะมีความหลากหลายมากขึ้น เป็นการเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เป็นหัวข้อย่อยๆลงมา ยกตัวอย่างก็จะเป็นประวัติศาสตร์การแพทย์ ประวัติศาสตร์การเมืองไทย ประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ วิทยาศึกษา อะไรเงี้ยมันมีเยอะมากๆในแต่ละเทอมสามารถเลือกเรียนได้เทอมละ2ตัวหรือ3ตัวตามความสนใจของน้องๆเลยนะคะเพราะว่าแต่ละเทอมเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแบบทุกคนจะเรียนเหมือนกันอย่างเพื่อนในแก๊งพี่เนี่ยบางคนก็เรียนตัวนึงบางคนก็เรียนตัวนึงสามารถเลือกเรียนตามความที่สนใจเพราะฉะนั้นการเรียนประวัติศาสตร์จะไม่ได้น่าเบื่อน้องๆจะไม่ต้องมาแบบว่าโอ้เรียนแค่ประวัติศาสตร์ไทยเรียนแค่ประวัติศาสตร์ยุโรปอะไรเงี้ยมันก็จะมีประวัติศาสตร์หัวข้อย่อยๆพวกนี้แหละที่ทำให้เราเข้าใจในประวัติศาสตร์มากขึ้นค่ะข้อ2นะคะที่ถูกถามมาเยอะเหมือนกันก็คือพี่คะเอกประวัติศาสตร์ที่พี่เรียนอยู่เนี่ยมันเรียนยากไหมคะ ถ้าถามแบบนี้นะคะพี่ก็ต้องตอบเลยว่า เรียนยากมากแต่มันไม่ได้ยากไปซะทุกเรื่องมันขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็ความสนใจของน้องๆนะคะอย่างตัวพี่เนี่ยสนใจประวัติศาสตร์ไทยวิชาที่พี่เรียนแล้วรู้สึกว่าไม่ยากแล้วก็สนุก ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยต่างๆเพราะว่าพี่เองเนี่ยมีพื้นฐานเดิมบวกกับความสนใจที่เรารู้สึกอยากจะเรียนในวิชานั้นๆเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเรียนวิชานี้แล้วมันสนุกเราชอบแต่กลับกันค่ะเพื่อนๆพี่หลายๆคนไม่ชอบประวัติศาสตร์ไทยก็จะมองว่าวิชาประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นวิชาที่ยากตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของน้องๆเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ยากพี่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนบอกว่ามันยากเหมือนกันเลยคือช่วงเวลาสอบการเรียนของเราเนี่ยมันไม่ใช่การเรียนที่น้องๆเข้าใจอย่างเดียวน้องๆจะต้องอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนแล้วก็เข้าใจถึงบริบทต่างๆหนังสือสไลด์ชีตเรียนต่างๆที่มันจะต้องอ่านอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเยอะหน่อยเพราะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะก็ต้องมี detail ต่างๆที่มันเยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อยากสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือหรือว่าคนที่ไม่ได้สนใจมากนะก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันเหนื่อยมากเลยเวลาอ่านหนังสือครั้งหนึ่งแล้วก็เราสอบครั้งหนึ่งมันไม่ได้สอบแค่แบบตัวเดียวอยู่แล้วเทอมหนึ่งเราสอบที5ตัว6ตัวอะไรเงี้ยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสืออาจจะต้องปรับตัวให้เยอะขึ้นนะคะเวลามาเรียนในภาควิชานี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบอ่านหนังสือเลยอะไรเงี้ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนนะคะซึ่งพี่เองก็เป็นนะมีหลายๆวิชาที่พี่รู้สึกว่าพี่อ่านหนังสือวิชาพวกนี้ไม่ได้เลยอะรู้สึกโอ้โหมันอ่านแล้วมันไม่เข้าใจพี่ก็จะเลือกวิธีการดูคลิปนะคะต่างๆมีหลายๆช่องใน YouTube นะคะที่สรุปเนื้อหาเกี่ยวกับวิชาที่เราเรียนเนี่ยไว้เยอะแยะมากมายเลยน้องๆก็เลือกที่จะดูคลิปแบบนั้นได้มันเป็นการปรับตัวเนาะในแบบยุคที่เทคโนโลยีมันทันสมัยมากขึ้นนะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราจะต้องเข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนนะคะซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะยากง่ายแล้วแต่ความสามารถแล้วก็ความสนใจของแต่ละคนค่ะและข้อสุดท้ายนะคะอันนี้เป็นคำถามสำหรับน้องๆที่สอบติดและเข้าสู่การสัมภาษณ์น้องๆจะทักมาถามว่าพี่คะเนี่ยเดี๋ยววันเนี้ยหนูจะไปสอบสัมภาษณ์แล้วพี่แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าอาจารย์จะถามอะไรบ้างหรือว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคือต้องบอกก่อนเลยว่าแล้วแต่ดวงนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะได้เจออาจารย์ท่านใดเพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยก็จะมีสไตล์การพูดคุยที่แตกต่างกันยกตัวอย่างเป็นอาจารย์ผู้ชายก็จะมีความถามเกี่ยวกับความสนใจรวมไปถึงเรื่องชีวิตเรื่อยเปื่อยมัน เป็นการสัมภาษณ์ที่ทำให้อาจารย์ได้รู้จักเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูว่าเราเป็นอะไรยังไง ส่วนอาจารย์ผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีความเข้มงวดขึ้นมานิดนึง อาจารย์ก็จะถามว่าเราสนใจประวัติศาสตร์แนวไหน ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่ เรียนหนักเรียนไหวไหม หรือว่าน้องๆเรียนศิลป์จีนอย่างเงี้ย อาจารย์ถามว่ารู้จักประวัติศาสตร์จีนบ้างไหม หรือพูดภาษาจีนได้ไหม มันมีหลาย ๆ ประเด็นนะคะ ที่อาจารย์ก็จะถามเราได้ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าอาจารย์เขาจะถามอะไร เข้าใจน้องๆอยู่แล้วว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่คิดว่าความเป็นธรรมชาตินะคะ จะทำให้เราได้พูดคุยกับอาจารย์ได้ง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเตรียมตัวเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ด้านใดที่เราสนใจ ประวัติศาสตร์ด้านไหนที่เราชื่นชอบ ซึ่งบางทีคำถามพวกเนี้ยเตรียมไปอาจารย์ก็ไม่ถามด้วยนะ อาจารย์ถามแบบนอกเรื่องแบบอย่างตอนพี่สัมภาษณ์เนี่ยพี่สัมภาษณ์กับอาจารย์ผู้ชายอาจารย์ถามว่าถ้าเรียนที่มศวประสานมิตรเนี่ยกลับบ้านแถวศาลายานั่งรถยังไงมาเดินทางยังไงมาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่าแล้วแต่ละคนจริงๆ แต่ว่าไอ้คำถามพื้นฐานอะไรเงี้ยก็คือทำไมถึงเรียกเรียนเอกประวัติศาสตร์ทำไมถึงอยากเรียนที่นี่ทำไมสอบเข้ามาที่นี่ หรือถ้าเรียนหนักแล้วจะเรียนไหวไหม แล้วก็สนใจประวัติศาสตร์ด้านใดเล่าย่อๆได้ไหมอะไรเงี้ยอาจารย์ก็อาจจะเป็นแนวนี้แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ดวงของน้องๆแล้วกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะ เป็นการรีวิวแบบยิบย่อยมากๆเลยนะคะ น้องๆคนไหนฟังแล้วมีคำถามหรือว่ารู้สึกแบบอยากถามประเด็นไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวพี่มาตอบ หรือว่าถ้าแบบอยากถามเป็นส่วนตัวก็ direct IG มาก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคำตอบที่พี่ตอบไปหรือก็ที่พี่พูดไปสักครู่เนี่ย มันเป็นคำตอบที่พี่ได้จากประสบการณ์แล้วก็ความเข้าใจของตัวพี่เองนะคะ คนอื่นนะอาจจะไม่ได้คิดแบบพี่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังไว้ดูเป็นแนวแล้วกันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ Admission ไม่มากก็น้อยนะคะ พี่ขออวยพรให้น้องๆทุกคนสามารถสอบติดในคณะในสาขาวิชาที่น้องๆทุกคนอยากเรียนนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาเรียนในภาควิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็ไว้ถ้ามีโอกาสเราคงได้เจอกันนะคะ เพราะว่าปีนี้พี่เรียนจบแล้ว แต่ว่าดีใจนะคะที่น้องๆหลายๆคนสนใจในภาควิชาประวัติศาสตร์ ลองเข้ามาเรียนดูค่ะ เป็นภาควิชาที่เรียนเหนื่อยจริง เรียนยากจริง แต่ว่ามีความสนุก มีความน่าสนใจในแต่ละเทอมที่เราเรียนจริง ๆนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ละกัน ถ้าชอบคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับภาควิชาแล้วก็มหาวิทยาลัยให้ดูกันบ่อยๆ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย